ผมอยากจะลองเทรดดูอายุยังไม่ถึงจะเริ่มเทรดยังไงดีครับเว็บเทรดมันไม่ได้หนีหายไปไหนเว็บการลงทุนมันไม่ได้หนีหายกันไปไหนครับผมแต่ว่าใจร้อน <laughs> อยากจะเทรดให้ได้เลยน้องๆเนี่ยเห็นคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะอยากจะเทรดครับผมจะบอกเลยนะผมสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นครับผม นั่นก็คือ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAM BKK ครับผมได้อยู่ช่วง CAM SPACIAL อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเร็วไปเร็วกันอีกนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้ตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนะผมคือเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยแล้วอยากจะเทรดเนี่ยต้องทำยังไงนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยครับผมว่าน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยไม่สามารถเปิดบัญชีการเทรดได้อย่างแน่นอนนะครับผมและก็ไม่มีวิธีลัดหรือว่าอะไรได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมคือต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและถ้าให้ดีเลยคือ ยี่สิบ ปีขึ้นไปครับผมต้องบอกแนะนำตอนนี้ก่อนว่าทุกคนไม่ต้องรีบครับผมเว็บเทรดมันไม่ได้หนีหายไปไหนเว็บการลงทุนมันไม่ได้หนีหายกันไปไหนครับผมแต่ว่าใจร้อน <laughs> อยากจะเทรดให้ได้เลยน้องๆเนี่ยเห็นคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะอยากจะเทรดครับผมอยากจะลองเทรดดูอายุยังไม่ถึงจะเริ่มเทรดยังไงดีครับเท่าที่ตัวผมแนะนำนะก็อยากจะบอกว่าให้ศึกษาไปก่อนครับผมแล้วอายุถึงเนี่ยค่อยเริ่มเทรดเพราะว่าการลงทุนพวกนี้มันเสี่ยงนะครับผมมันไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะถ้าน้องศึกษาไปเรื่อยๆน้องจะเข้าใจครับผมเออหรือถ้าเกี่ยวกับหุ้นอย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่ว่าวิธีเทรดของเราเป็นแบบไหนนะครับผมก็ต้องศึกษาอีกหลายอย่างอีกหลายแบบมากครับผมแต่วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีที่แบบเออถ้าน้องๆเนี่ยอายุถึงสิบแปดเนี่ยเอออยากจะเริ่มเทรดเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างผมจะบอกเลยนะผมสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นครับผม นั่นก็คือให้ผู้ปกครองหรือว่าคนที่เราไว้ใจได้ที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปสมัครให้ครับนี่แหละครับผมคือวิธีที่เราสามารถเทรดได้สำหรับน้องๆที่อายุไม่ถึงอ่าแต่ก็จะติดปัญหาใช่ไหมว่าเออผู้ปกครองเนี่ยไม่เข้าใจไม่อยากจะเปิดบัญชีให้ลงทุนเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็มีการนำเงินเนี่ยเข้าไปลงทุนถูกไหมเขาอาจจะไม่ไว้ใจเราถูกไหมเพราะว่าด้วยอายุด้วยวุฒิภาวะของเรายังเด็กใช่ไหมผมก็จะมาบอกวิธีแบบสั้นๆแล้วกันในการคุยกับผู้ปกครองของน้องๆหรือคุยกับคนที่น้องๆจะให้เปิดบัญชีให้นะครับผมตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะสำหรับใครที่ถ้าผู้ปกครองไม่อนุญาตแล้วจะยังดิ้นรนหรือว่ารั้นอยากจะเปิดสมัครให้ได้เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องตรงนี้เรายังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ถ้าเราลงมาเทรดเนี่ยผมคิดว่าอารมณ์เทรดของเราก็จะยังควบคุมไม่ได้เหมือนกันนะผมอาจจะต้องอดทนรอกันหน่อยเนาะรอให้ถึง สิบแปด ยี่สิบ ก่อนเว็บเทรดไม่ได้หายไปไหนครับผมทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวิธีที่จะคุยกับผู้ปกครองนะครับผมก็เริ่มจากเหตุผลเลยครับผมอันดับแรกเลยเราต้องศึกษามาให้ดีก่อนครับผมศึกษามาให้หมดเลยถ้าผู้ปกครองถามเราต้องตอบด้วยเหตุผลนะอย่าใช้อารมณ์ครับผมสมมติเขายิงคำถามมาแบบเลยเทรดอะไรเหรอคริปโตเคอเรนซีคืออะไรเราตอบผู้ปกครองเราได้ไหมอ่ะคริปโตคืออะไรถ้าเราตอบไม่ได้ตอบอ่ะแค่เป็นสกุลเงินดิจิตอลแล้วเขาเขาก็ถามสกุลเงินดิจิตอลคืออะไรผู้ปกครองเราจะรู้จักแค่หุ้นใช่ไหมอ่ะเขาจะไม่รู้จักหรอกครับผมเกี่ยวกับพวกเทรดคริปโตเคอเรนซีเทรด forex เทรดอะไรพวกนี้เขาบางทีผู้ปกครองเราได้ยิน forex ก็คิดว่าเป็นลูกโซ่แล้วนะครับผมบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมเออพอเราอธิบายได้อ่ะไปในระดับหนึ่งใช่ไหมเราศึกษามาแล้วเขาก็จะถามอีกว่าเออเราสามารถทำกำไร อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมแล้วต้องเงินลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องเยอะไหมลูกมีเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเงินลงทุนเยอะอ่ะเออสักมาขอพ่ออย่างเงี้ยขอแม่อย่างเงี้ยอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีให้นะเราต้องบริหารเงินทุนเองเราพอจะพูดกับเขาได้ไหมพูดด้วยเหตุผลพูดด้วยหลักการนะครับผมอย่าพูดด้วยอารมณ์ถึงพ่อแม่เขาจะใส่อารมณ์หรือว่าอะไรบางครอบครัวไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็พยายามพูดด้วยเหตุผลอ่ายกตัวอย่างเปิดรูปให้เขาดูหรือเปิดคลิปวิดีโอให้เขาดูว่ามันคืออะไรแบบง่ายๆก็ได้ครับผมให้เขาเข้าใจนะอย่าพยายามอย่าใช้อารมณ์ทุกคนผมแนะนำตรงนี้การใช้อารมณ์ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นถึงพ่อแม่เขาจะมีอารมณ์อะไรอย่างนี้เราก็ไม่พูดวันนี้ก็พูดวันต่อไปก็ได้นะครับผมพอเราคุยเขาเข้าใจแล้วเขาโอเคแล้วแล้วก็บอกว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างบางทีเรื่องข้อมูลเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็กลัวนะแบบว่าข้อมูลของเราเนี่ยเออเขาจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าเว็บพวกนี้น่าเชื่อถือไหมอ่าเราก็ต้องมากางข้อมูลอีกว่าเว็บพวกนี้น่าเชื่อถือยังไงรองรับเลยกลตแล้วไม่ใช่เว็บเถื่อนไม่ใช่เว็บที่แบบไม่ถูกรองรับเลยกลตเอออะไรอย่างนี้เนาะกางข้อมูลไปให้เขาแล้วก็เขาขอข้อมูลอะไรบ้างก็บอกเขาไปต้องทำอะไรบ้างก็ต้องเราก็ต้องทำให้รอบคอบนะสมมติบางโบรกเขาใช้บัตรประชาชนเราก็ใช้บัตรประชาชนไปใช้บัญชีบัญชีตรงนี้ผมแนะนำว่าเออก็อาจจะต้องใช้บัญชีพ่อแม่แนะนำว่าให้พ่อแม่เปิดบัญชีให้เราใหม่ก็ได้นะครับผมแบบสำหรับเราเลยอ่ะเขาจะได้รู้ด้วยว่าเออเราใช้เงินตรงเนี้ยเทรดไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วบัญชีของพ่อแม่เนาะเออเขาจะได้เข้ามาดูด้วยคอยดูด้วยคอยสอดส่องเราด้วยเนาะบางทีพ่อแม่บางคนเขาอาจจะเทรดไม่เป็นก็จริงนะแต่ว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้เงินแบบเฮ้ยค่อยๆสอนลูกแบบเรามีเงินเก็บ หนึ่งหมื่น เนี่ยเราไปเทรด หนึ่งหมื่น เลยเนี่ยไม่ได้นะทุกคนเป็นอะไรที่ผิดมากๆบางทีก็จะสอนเนี่ยลูกถ้าอยากจะลงทุนใช่ไหมพ่อก็ไม่ได้ยินฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มาเขาค่อยแบ่งเงินลงทุนสัก สองพัน ก่อน สามพัน ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพ่อของเราแล้วเราเก็บไว้ที่เหลือเอาไว้ลงทุนด้านอื่นหรือว่าลงทุนอะไรในอนาคตต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับผมเขามองกันระยะยาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราศึกษาแล้วก็บอกพ่อแม่ไปพูดกันด้วยเหตุผลไปอย่าใช้อารมณ์ย้ำอันนี้อีกทีหนึงว่าอย่าใช้อารมณ์อ่ะพอเราได้หลักฐานเปิดอะไรเสร็จตรงนี้แหละครับผมสำคัญมากเราจะต้องศึกษาก่อนเลยนะห้ามรีบลงทุนเด็ดขาดครับผมผมรู้แหละน้องๆหลายคนใจร้อนคือแบบเฮ้ยเปิดเสร็จแล้วพ่อแม่เปิดให้เราแล้วยังไงต่อล่ะจัดเลยซื้ออันนี้เทรดอันนี้สมมติไปเล่นใน Binance ไปเล่นแบบ future เรียบร้อยบางคนไม่ได้ศึกษามาแบบละเอียดมากพอศึกษามาแค่แบบคร่าวๆไม่ได้ศึกษาแบบจริงจังแบบจิตวิทยาการเทรดอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีจิตวิทยาการเทรดด้วยเนาะอาจจะเข้าไม่ถึงแค่เฮ้ยมันก็แค่แบบซื้อถูกขายแพงแค่นั้นเองพี่หรืออาจจะเป็นแบบแค่ว่าอ่าถ้าใน future นะก็คือแบบทายว่าผลว่ามันจะไปในทิศทางที่ขึ้นทายกราฟในทิศทางที่ลงเออเราก็แค่จะได้ตังค์แค่นั้นเองแค่เราศึกษาดูกราฟแค่นั้นเองมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับผมมันไม่ได้มีแค่นี้ครับผมทุกคนผมเองก็ยังแนะนำได้สำหรับน้องๆมือใหม่แหละถ้าเป็นแบบที่เขาชำนาญแล้วผมไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชำนาญแล้วหรือยังนะเพราะว่ามันมีหลากหลายหลายอย่างมากเลยนะที่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะเว้ยทุกคนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมรู้ก็ก็เยอะถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ผมยังไม่รู้อีกก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปเว้ยทุกคนจริงนะสำหรับน้องใครหลายคนรีบหรือว่าร้อนรนอยากจะรีบเปิดก็มีวิธีนี้วิธีเดียวครับผมคือต้องให้ผู้ปกครองพ่อแม่หรือว่าคนที่เราเชื่อถือได้พี่ชายพี่สาวอะไรเงี้ยอ่ะคุยกับเขาให้เรียบร้อยแล้วเปิดบัญชีเทรดให้กับเราอะไรอย่างงี้ก็ลองคุยกันดูครับผมแต่แนะนำว่าต้องเปิดบัญชี ใหม่ด้วยนะ เป็นชื่อของทางพี่สาวเขาแหละเนาะมันจะง่ายกว่า หรือว่าพี่ชายพ่อแม่เปิดบัญชีใหม่เสร็จแล้วก็จะได้รู้เลยว่าบัญชีนี้สำหรับเราเทรดโดยเฉพาะเลยนะ หรือว่าเราจะไปทำอะไรก็ได้นะครับผมแต่คือเราต้องรู้ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีเทรดของเราที่พ่อแม่เขาเปิดให้หรือว่าผู้ปกครองเราเปิดให้นะครับถ้าวิธีอื่นผมคิดว่าถ้าเราไปสมัครเองอะไรเองเนี้ยแต่ละโบรกเนี่ยถ้าเขาตรวจสอบแล้วอายุของเราไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยเขาก็ลบบัญชีปิดบัญชีเราไปได้เลยนะครับผมเราเติมตังค์เข้าไปแล้วบัญชีเราก็หายไปเลยตังค์เขาบางทีเขาก็ไม่ให้คืนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับน้องๆที่อยากจะเริ่มเทรดหรือว่าอย่างเงี้ยก็ลองศึกษาหาความรู้ให้มากๆก่อนดีกว่าเนาะไม่จำเป็นต้องรีบครับผมกระดานเทรดไม่ได้หนีไปไหนอยู่ที่เดิมตลอดครับผมโอเคครับผมไปแล้วผมสำหรับนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมไปแล้วผมวันนี้ก็ CAM SPACIAL มีเท่านี้ครับผมมาเร็วไปเร็วอีกแล้วนะผมไม่รู้เร็วแค่ไหนก็ถือว่านานพอสมควรนะครับไปแล้วผมสำหรับนี้สวัสดีครับ